สวัสดีครับผมวันนี้ผมยังอยู่เครื่อง Wii นะครับก็นะครับ จากเมื่อจากที่ผมทำคลิป ไปนะครับนะครับ ว่ามาเล่นอีมูได้หลายอย่างนะครับ ผมก็มีคนถามเกี่ยวกับเจ้าเพย์หนึ่งมานะครับ จริงๆจริงมาเล่นได้นานแล้วนะครับเล่นได้ค่อนข้างนานแล้วแต่ผมไม่ค่อยได้ทำนะครับ เพราะว่ามันเล่นเกมได้ไม่หมดนะครับ อย่างสมมติถ้ามีสิบเกมเงี้ยมันก็เล่นได้ประมาณสักประมาณสัก สักสี่ห้าเกมเองนะครับผมนะครับ ก็มันจะเล่นได้ไม่หมดนะครับ ก็เลยใครถามวิธีทำมาครับ มาถึงผมสอนให้เราทำยังไงนะครับนะครับ เรามาดูที่คอมพิวเตอร์กันนะครับนะครับ ขั้นแรกนะครับคุณนะครับเนื่องจาก เครื่องเพย์หนึ่งนะครับ มันเป็นค่ายของค่ายของค่ายอื่นนะครับนอกเหนือจากเกมพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องมีตัวเปิดก่อนนะครับนะครับซึ่งไงเครื่อง Wii ต้องมีตัวเปิดนะครับ ก็ไปหาโหลดมาได้ครับ เว็บนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับเว็บนี้ครับนะครับ ดี ไอ เอส นะครับ หรือว่าจะจะ search ใน Google ก็ได้นะครับ เพราะนี้ผมก็ search Google มานะครับ เนี่ยครับ นะครับ ก็จะมีมันก็จะมีตัวโหลดให้เรานะครับ เนี่ยพอโหลดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมโหลดให้ดู นะครับ ขึ้นโหลดแล้วนะครับ อ่านะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกให้เรานะครับ เราก็เอาตัว เลือกตัวล่าสุดแล้วกันครับ อ่า โหลดมาแล้วครับ นะครับ อ่า เราได้ไฟล์ตัวเปิดมาแล้วนะครับ เราเข้าไปดูนิดนึงครับ ยังไม่ต้องแตกไฟล์นะครับ เข้าไปดูก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรมาบ้างนะครับ นะครับ มันก็จะมีตัวเปิดมาครับ ตัวแอปนะครับ กับตัว กับตัวห้องนะครับ ตัวแอป แล้วก็ดูตัวแอปครับ นี่คือตัวบูตเปิดทั้งหมดเลยนะครับ ยังไงมันมีอยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตผ่านก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูตัวอีกตัวหนึ่งดีกว่านะครับ ว่า อีกตัวหนึ่งมันมีอะไรนะครับ อ่า นี่ครับ เข้าไปดูในห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ เป็นห้องนี้นะครับ นะครับ จะมีตัว isos ครับ ก็เราสามารถเอาไฟล์เกมนะครับ มาเสียบในตรงนี้ได้นะครับ นะครับ แล้วก็มีไฟล์ BIOS นะครับ ในกรณีนี้นะครับ ไม่มี BIOS มานะครับ นะครับ เราต้องไปหา เราต้องไปหากด อ่า ไปหาเพิ่มเอานะครับ หาเพิ่มเอานะครับ ก็หาโหลดได้เหมือนเดิมนะครับ นะครับ ก็พิมพ์ว่า BIOS พี่อ่า พิมพ์ว่า BIOS นะครับ นะครับ โปรแกรมนี้นะครับ มันก็จะมีให้โหลดนะครับ นะครับ แล้วก็พอได้มาได้มาแล้ว เราก็มาใส่ในช่องของ BIOS ตัวนี้นะครับ มันมีหลายแบบนะครับ นะครับ ตัวนี้ผมจะไม่ทำให้ดูนะครับ ก็จริงๆมันหาได้ง่ายครับ มันครับไปหาไม่ได้ก็ ก็ ก็ส่ง ส่งไลน์ส่งอะไรมาแล้วกันครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมยังไงผมพอถ้าหากพอส่งให้ได้ผมก็จะส่งให้นะครับ นะครับ นะครับ ก็พอได้ไฟล์สองไฟล์นี้มาแล้วนะครับปุ๊บ แตกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ คุณต้องมีไฟล์เกมนะครับ ไฟล์เกมของ อ่า ของตัว เพย์ หนึ่งนะครับ นะครับ ในที่นี้นะครับ ผมมีที่นี่คือตัวอย่างนะครับ จริงๆผมมีเยอะเลย นะครับ ผมมีเยอะ นะครับ ผมมีอะไรบ้างวะ จริงๆนี่ผมให้ดูในห้องของผมนะครับ ผมมีเก็บไฟล์เก็บไว้นะครับ PlayStation หนึ่งในนะครับ เพียบเลย Final Fantasy Fantasy นะครับ นะครับ ว่ามี Dino Classic ด้วยนะครับ นี่มีตัวไฟล์เกมนะครับ นะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับ เราพร้อมสองอย่างแล้วนะครับ นะครับ ตัว ตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ พี ที อาร์ พี หนึ่ง ใน Wii นะครับ จะใช้ ยู เอส บี ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ sd card นะครับ นะครับ จะเป็นความจุเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แปดกิกนะครับ สิบหกกิกนะครับ หรือจะกี่กิกก็แล้วแต่นะครับ นี่ครับ เราก็ทำการ format sd card ครับ โดยใช้ นะครับ card reader format นะครับ การ format นะครับ ก็จะจะเหมือนจะคล้ายๆกันกับ กับการทำของ พี เอส พี นะครับ ก็คือเป็น format เป็น แฟลชสามสอง ครับ ผมกด format ครับ นะครับ เป็น แฟลชสามสอง นะครับ start เลย นะครับ มันก็จะทำการล้าง ข้อมูลเก่าออกนะครับ แล้วก็เป็น แฟลชสามสอง นะครับ จริงๆแล้วมันมี format หลายอย่างนะครับ ถ้าเป็น เอ็น ที เอฟ เอส เนี่ยครับ มันจะเป็นสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับ เราเสียบเครื่องเกมมันจะไม่เจอนะครับ เป็น eFlash มันเป็นการทำโปรแกรมของโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ เครื่องเครื่อง Wii ก็ไม่เจอเหมือนกัน ส่วนใหญ่เครื่องเกมจะใช้เป็น แฟลชสามสอง นะครับ แทบเครื่องแทบทุกเกมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า พี หนึ่ง นะครับ พี สอง นะครับ อ่า Wii พี สาม ก็ใช้เป็นแฟลชสามสองหมดนะครับ นะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาแอปที่เรา โหลดมาเมื่อกี้นะครับ ในกรณีที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะ อยู่ไหนวะ อ่า ผมจะมีอยู่แล้วนะครับ ผมก็เอา เอาตัวเปิดกับตัวอีกห้องหนึ่งเมื่อกี้ครับ นะครับ ตัวห้องเกมครับ มาใส่ไว้ใน นี่ครับ ถ้าแตกไฟล์แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็เอาสองตัวนี้ครับ มาใส่ไว้นะครับ ในแฟลชในใน sd card ครับ มาแล้วนะครับ นะครับ เช็คดูอีกทีนะครับ นะครับ อ่า นี่มี BIOS แล้วนะครับ นี่คือ BIOS มานะครับ นะครับ ที่ผมหาโหลดมานะครับ นะครับ ตัวเกมยังไม่มีนะครับ เราเอาเกมมาใส่ครับ เสร็จแล้วเกมมาใส่ครับ เกมอยู่ไหนวะ นะครับ เอาเกมอะไรดีครับ อ่า เกมผมเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ต้องหาโหลดมาก่อนนะครับ อ่า อันนี้แล้วกันนะครับรถแข่งนะครับ มันจะมีไฟล์สองแบบนะครับ เป็นไฟล์ bin กับไฟล์ ไอ เอส โอ นะครับ ต้องเอามาทั้งสองแบบ เอามาทั้งสองอันเลยนะครับ เอามาใส่ไว้ในช่องของ ROM ครับเนี่ย ไอ เอส โอ เนี่ยแหละครับ พาร์ทครับ เดี๋ยวรอมันลงเสร็จนิดนึงนะครับ ครับจะเต็มแล้วนะครับนะครับทำการใส่เกมเราจะเต็มแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้มีเกมอยู่เกมหนึ่งนะครับ เราก็ไม่ใช้แล้วนะครับ เราก็ถอด sd card ครับ ไปเสียบในเครื่อง Wii ครับ ตัวดึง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 นะครับ ไปเสียบในเครื่อง Wii นะครับ เสร็จแล้วนะครับนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าหากใครไม่มีโปรแกรมตัวนี้นะครับ สามารถเอาไปเล่นใน Homebrew ได้นะครับนะครับ แต่ว่าอ่าความเสถียรมันก็จะต่างกันนะครับ แต่นี้ผมนะครับ มันจะเสถียรกว่าแล้วก็สะดวกกว่าครับ ไม่ต้องกดอะไรเข้าไปเยอะครับ ผมเข้าโปรแกรมแล้วนะครับนะครับนี่ครับ นี่คือหน้าโปรแกรมครับ หน้าโปรแกรมนะครับ มันจะมีให้เลือกนะครับนะครับว่าอ่าโหลดเกมนะครับเนี่ยครับจะมีให้เลือกนะครับ จะมีให้เลือกจากแผ่นนะครับ จาก ยู เอส บี นะครับนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วสามอย่างนี้มันใช้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าคุณต้องหา BIOS ที่เปิดกับ ดี วี ดี หรือเปิดกับ ยู เอส บี มานะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างหายากมากเลยนะครับนะครับ จริงๆแล้วผมหาตัวของ sd card เนี่ยค่อนข้างง่ายกว่านะครับ เราตอนนี้เราใช้ sd card ครับ เราก็กด sd card ครับแต่เข้ามาที่ตัวเกมครับ กดเลือกอันแรกเลยครับนะครับ มันจะถามยืนยันนะครับว่าว่าเป็นการไฟล์เปิดตัวนี้ไหมนะครับ แล้วก็ใช้ BIOS ที่เท่าไหร่นะครับอ่าตอนนี้เกมมาอยู่ในห้องนี้แล้วนะครับ เราก็กด play ครับ เกมมาแล้วครับนะครับ ก็เป็น title นะครับ ผมขออนุญาตข้ามเลยนะครับ อ่า นี่ครับผมนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเล่นไม่ได้ทุกเกมนะครับ เพราะบางเกมการ transfer ของของ Wii นะครับ มันไม่ถึง มันอาจจะไม่ถึงกับของ พี หนึ่ง นะครับ เพราะชิปมันคนละตัวกันนะครับ นะครับ ก็อะไรที่เป็นที่ที่การ transfer แบบพอประมาณนิดหน่อยนะครับ Wii รับรับได้อยู่ครับทำได้นะครับ นะครับ อย่างสมมติมีสักสิบเกมครับ มันก็เล่นได้ประมาณสักประมาณ สี่ห้า เกมประมาณนี้แหละครับ นะครับ ก็จะเล่นได้ประมาณนั้นนะครับ เข้าเกมก่อน
อ่ะลองทำข้อสอบนะ
นะครับ
ได้ได้กี่ข้อ มันเต็มสี่อ่ะ
ครับก็ยังไงก็อ่านะครับ มันจะยากตรงหา bios นี่แหละครับ นะครับ ยากตรงหา bios นะครับ ถ้าหากใครใครหาไม่ได้จริงครับเดี๋ยวผมก็ยังไงเดี๋ยวผมส่งให้ดูส่งให้ดูได้นะครับ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวผมลองหาจริงๆอยากให้ลองหาเองก่อนนะครับ เพราะว่าจริงจริงหาลองหาเองแล้วหาไม่ได้จริงก็ลองทักมาครับเดี๋ยวยังไงถ้าหากผมแบ่งได้ผมก็จะแบ่งให้นะครับครับสวัสดีครับ